สวัสดีครับ ผมดีเจหนุ่มบ้านเหล่านะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการรับฟังวิทยุออนไลน์ของสถานีวิทยุชุมชนรวมพลคนฮักแพง เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับผมก่อนอื่นเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตของเรา ในตัวนี้ผมจะใช้ในส่วนของ Chrome นะครับผมไปที่เป็นตัวเบราว์เซอร์ในการเล่นอินเทอร์เน็ต เปิดโปรแกรมเล่นอินเทอร์เน็ตขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณถนัดใช้ Firefox คุณก็เปิด Firefox คุณถนัด Internet Explorer ก็สามารถเปิด Internet Explorer ขึ้นมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนในส่วนที่เราค้นหาในตัวของ Google นะครับผมเปิดขึ้นมาแล้วเราสามารถเข้า Google ได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก Google ก่อนเลยนะครับอ่า อันนี้คือหน้าตาของ Google แน่พูดกับเรายังไม่รู้เลยเนาะ <laughs> อ่า ให้คุณค้นหา แปดสิบแปด นะครับผม จุดเจ็ดห้า แล้วก็ตามด้วยรวมพลคนฮักแพงนะครับผม กด Enter ได้เลย เนี่ยจะเป็นในส่วนของการค้นหา อันนี้คือสถานีวิทยุชุมชน รวมพลคนฮักแพงเลย เราสามารถคลิกเข้าไปเลย แต่ผมจะเข้าตรงที่ Facebook ของสถานีนะครับผมเป็น Facebook ของสถานีวิทยุชุมชนรวมพลคนฮักแพง คลิกเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นในส่วนของหน้าเฟซนะครับผมนี่คือ Facebook ของสถานี อันนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์สดศิลปินนักร้องหลายๆท่านที่มาสัมภาษณ์กัน อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลวิทยุออนไลน์ แต่ละช่วงนักจัดรายการว่าใครเป็นคนจัดอยู่ตอนนี้ เนี่ยเราก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อรับฟังได้เลย นี่จะเป็นตัว pop-up ขึ้นมานะครับผม รอให้มีเสียงเพลง
ค่ะ จากบ้านเลขที่หนึ่งสามสามซอยราช
มีเสียงเพลงปุ๊บเราสามารถปิดออกได้เลย อ่า เราสามารถปิดออกได้เลยนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นในกล่องแชท ห้องแชท เราสามารถพิมพ์ข้อความต่างๆ ขอเพลงกับ ดีเจ อ่า ขอเพลงหน่อยครับ อ่า Enter ได้เลย พิมพ์แล้วกด Enter ได้เลย มันก็จะส่งข้อความเราไป แล้วถ้าเกิดว่าหากเพลงไม่ดัง ผมมีวิธีบอก นี่คือวิธีการรับฟัง อันนี้จะเป็นรูปการรับฟังนะครับผม ในส่วนนี้เราก็ทำทีตามทีละขั้นตอน แต่ส่วนมากแล้วผมจะทุกวันนี้ผมเอา pop-up ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ อ่า หลังจากนั้นที่อย่างที่ผมบอกว่าเพลงดังไปแล้ว สมมติน่าเริ่มใหม่ อ่า เราเข้ามาที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ใหม่ จะมีตัว pop-up ขึ้นมาคือตัวนี้ รอให้เพลงดัง
หนุ่มบ้านเราทีมงานหนักจัดรายการทุกช่ว
อ่า ปิดออกได้เลย
งรายการทุกช่วงทุกเวลาพี่น้องค่ะนำความสุขความสมัย
หลังจากนั้นปกติจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรารับฟังยังไม่ได้ เราก็มากด play ตรงนี้
อยู่ตรงไข่ตรงหน้าอยู่ตามที่ที่ทำงาน
อ่า ก็จะมีเสียงวิทยุออนไลน์ เราก็สามารถรับฟังได้ปกติแล้ว ขอเพลงได้เลยนะครับผมในกล่องแชทนี้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของแชทมิติคาราโอเกะ แล้วก็นี่คือสถานีหลัก ตัวนี้คือสถานีหลัก อันนี้คือสถานีวิทยุสำรอง อันนี้เป็นรายการอีสานออนซอน โดยสาวน้ำยืน ถ้าเกิดว่าสถานีหลักไม่ดัง เราทำแล้วเหมือนที่ผมบอกไม่ดังนะเราก็มาเข้าสถานีสำรอง คลิกทำเหมือนกัน ระบบเหมือนกันครับผม แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ดังแล้ว ก็คงขึ้นอยู่ที่กับอินเทอร์เน็ตของสถานีแล้วล่ะเนาะนะครับผม อันนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลต่างๆของสถานีให้เราได้รับทราบกัน ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้ว รบกวนกดถูกใจนะครับผมให้กับ Facebook ของสถานีด้วย อันนี้ก็คือการรับฟังวิทยุออนไลน์ของสถานีวิทยุชุมชนรวมพลคนฮักแพง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง